สวัสดีครับ
ลงก็พอทุเลาอยู่
วันนี้มาทำบุญวัดพระขาวอำเภอปากช่องนะครับ ขึ้นมาถึงยอด หลวงพ่อแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะลงไปนะครับผม ไปนี่ครับ กำลังจะเดินลงไปแล้วนะครับหกร้อยสามสิบเอ็ดขั้น ทางตอนขึ้นก็หกร้อยสามสิบเอ็ดตอนลงก็หกร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมร่มรื่นต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ เป็นวัดป่านะครับ <laughs> เป็นวัดป่าอากาศร่มรื่น เย็นสบาย มารับบุญเต็มๆนะครับผมใครขึ้นมาถึงนี่ได้บุญหลวงเลยนะครับ บุญใหญ่บุญใหญ่
กลับไปถูกรางวัลก้อนโต
อ่า
ทุกๆคน
กลับไปใครเสี่ยงโชคนะครับผมถูกรางวัลเลยนะครับ อ่าแล้วแต่บุญวาสนา <laughs>
ขอที่หนึ่งเนาะ
ขอที่หนึ่งก็พอแล้วนะคนละใบละใบละใบนะ
ไม่ใช่เขาเอาไปหมดแล้ว
ยังยังเหลือให้พวกเราอยู่
อ่ายังยัง มันต้องอยู่ของเราบ้างดิ
ตรงนี้ทำก่อน
ใช่ถ้าเราซื้อนะ ไม่แน่ไม่แน่ ซื้อไว้สักใบหนึ่งเลขอะไรก็ได้เลขขั้นบันไดก็ได้นี่พี่ อาจจะมีโชคมีลาภก็ได้
ตอนลงพยายามมองมองเฉพาะขั้นบันไดนะคะ อย่ามองยาวกว่านั้น เดี๋ยวเป็นลม
<laughs>
เพราะมันสูงมาก
โน่นมองยาวๆนู่น
ไม่ไม่กล้ามองยาวๆมองแค่ขั้น
มองขั้นบันไดมันก็จะอันนี้แหละ เอ็งเหมือนเอ็งเดินลงทั่วไปนี่นะ
ใกล้ยังใกล้เดี๋ยวดิยังไม่
ยัง ก็มีทางพักทางหลงอยู่ดอก เหมือนเองก้าวธรรมดาเนี่ย
เราสองคนนั้นก็ขึ้นมาอีกว่า
ไหน
ที่ว่าผู้หญิงเนี่ยที่แกบอก
ไม่ขึ้นละมั้ง
บอกเดี๋ยวไปหาน้ำก่อนไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
ก็ให้ เวลาลงก็ให้ค่อยๆขึ้นก็ให้ค่อยๆ
ใช่ ตั้งตั้งลมหายใจไว้
พุทโธพุทโธ
หายใจเข้าก้าวหายใจออก ย่างเอา
ถ้ากลิ้งลงนี่ไม่ไม่ถึงบ้านแล้วนะ
อืม
โอ้โหหัวเข่าค่อย <laughs> ทั้งก็
อืม
จริงนะตอนมามันขึ้นมาเหมือนใจจะขาดแต่ละขั้นน่ะ บอก เออดีนะบอกหลวงพ่อไว้ว่าถ้าลูกมีบุญก็ขอให้ลูกขึ้นไปถึงเถอะ
อืม นี่ยังไม่ถึงครึ่งนะครับผมทางลง นู่นแหละครับสุดทางลงเลยครับเห็นยางขาวๆอะครับผม นู
ใกล้ถึงแล้วใช่ไห่ม
น
ปลอบใจตัวเองใกล้ถึง
อ่า
ขาสั่น
ใกล้แล้วนั่นน่ะเห็นขาวๆนั่นน่ะ
พักอีกแป๊บนึงก็ยังดีนะขาสั่น
อืม เนี่ยไปพักนี่ ตรงศาลาเนี่ย นี่บรรยากาศเป็นซุ้มเลยนะครับเป็นซุ้มต้นไม้ ใครผ่านไปผ่านมาสระบุรีก็แวะได้นะครับ
โคราช
ออกมาแล้ว เศษพวก
คนกำลังขึ้นก็มีนะนะยินเสียง
นี่ นี่มีซุ้มศาลาให้พักด้วยนะครับ มีทุก มีทุกช่วงนะครับศาลาพัก พักเหนื่อย
คนคนไหนไม่แข็งแรงจริงไม่ต้องขึ้นนะครับ
อืม ต้องทำให้ร่างกายพร้อมนะครับก่อนจะขึ้นมา ไม่งั้นมีโอกาสเป็นลมได้นะครับ
โอ้โห
นั่นนะใกล้ละเห็นไหม ทางลง
ไอยาบอกมันลุกขึ้นไปหน่อยเดียวเองที่รักอ่ะ
อืม
ขึ้นไปหน่อยเดียวไม่ถึงครึ่งหน่อยเดียวถึงก็ลงแล้ว ถ้าเหมือนวัดที่ไปอะไรนะ ไอเมืองกาญน่ะเนาะ
อืม
ถ้าทางลงทางเดิมมันไม่ได้เลยนะมันชัน
ใช่มันชัน
เป็นลมเลยเนี่ยขึ้นแล้วขึ้นได้ขาสั่นพอพอไปถึงองค์พระ เข่าอ่อนเลยอ่ะ
อืม นี่ไงทางลงเมื่อกี้ ทางเขาตัด
ถ้าใครขึ้นไปไม่ถึงใช่ไหม
ทางเขาตัดเมื่อกี้เออ
ถ้าคนไหนขึ้นไม่ไหวก็ลงมานี่คืน
ใช่ก็ลงทางนี้อืม ก็จะประมาณ สามช่วงสี่ช่วงบันไดประมาณ ก็จะเว้นไว้
อันนี้หกร้อยสามสิบเอ็ด
ใช่
เออ หนึ่งสามเจ็ด
อืม
ของเราซื้อหนึ่งสามเจ็ดอันนี้หกสามหนึ่ง
เลขทะเบียน
ใกล้ๆกันนะ
เลขเลขที่บ้านไง
อืม
ที่บ้านอะไรหนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกสาม
เป็นหนึ่งหกสาม หาซื้อไว้ก็ได้ว่า
ถ่ายรูปตรงนี้สักไปเลย
ซื้อในเว็บก็ได้ว่า
ขอกินเลย เกงก็จะหลุดแล้ว ถ่ายลงไปอีกตัวเล็ก
โอเค ไงครับผมนี่สูงไหม ไปจ้ะไปต่อไหมครับนี่ใกล้ถึงแล้วครับผม ทางออก ไอตอนลงอะครับไวไวครับผมไอตอนขึ้นอะช้ามากเลยครับ ไป ต่อครับผม ก้าวหนอย่างหนอ หายใจเข้าหายใจออก
แป๊บนึง
นี่ครับเถาวัลย์ครับ เป็นเถาวัลย์ รูปงูนะครับผม
มีน้ำด้วย เนี่ย
อืม
เป็นช่องนะเนาะ
ใช่
นี่ไงเป็นช่องน้ำเนี่ยเห็นป่ะ
ใช่เป็นช่องน้ำ
เออแปลกนะเนี่ยเป็นช่องน้ำเนาะ
เถาวัลย์
เออดิดูดูดู
เถาวัลย์ทรงงูนะครับนี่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 
ดูดิเป็นหลุมเป็นหลุมน้ำ
เห็นไหมครับนี่
สวย
โอ้เยอะแยะเลยเถาวัลย์ สวยนะครับเถาวัลย์นี้
เป็นร่องน้ำเลย
เห็นไหมครับ เป็นเถาวัลย์ป่าแท้นะครับ นี่ครับผมนี่ เป็นเถาวัลย์ป่านะครับนี่ รูปลักษณ์สวยงามนะครับเถาวัลย์ป่า แต่ต้องสังเกตดีๆนะครับ อ่าใกล้แล้วครับผมจะถึงแล้วครับ อีกประมาณสามสิบกว่าขั้นครับผม สามสิบกว่าขั้นก็ถึงแล้วนี่ครับ วัดจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับทางลงนะครับจะเป็นเลขนี้นะครับผม หกร้อยสิบเก้าขั้นนะครับ บันได ครับผม เดี๋ยวเราไปดูทางขึ้นดูนะครับว่า ตรงกับที่ผมบอกไหม เมื่อกี้จะเป็นทางลงนะครับอันนี้เป็นทางขึ้น นี่ นี่ครับทางขึ้นนะครับหกร้อยสามสิบเอ็ดครับผม ไป นี่นะครับความสูงทางขึ้นนะครับ ไป บรรยากาศดีนะครับด้านบน ลมเย็นๆเลย
ขึ้นไปได้ยังคะ
ยัง
ยัง โอ้เท้าสั่น
แต่ผมเคยขึ้นไปแล้วสอง
แต่ทางแต่ว่าทางลงก็เร็วอยู่แต่ทางขึ้น
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นรีบๆ
ใช่ เดี๋ยวขาสั่น ขาสั่นจัง
โอเคนะครับเอาบุญมาฝากแค่นี้นะครับผม ฝากติดตามช่องด้วยนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม
นี่ไงนี่นะ
ขอบคุณครับ